ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ ก็คือศรัทธา ความเชื่อสองอย่าง ศรัทธาหมายถึง ความเชื่อ ความเชื่อถือ ความเชื่อใน สิ่งที่ดีที่งาม อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีที่งาม ก็ถือว่าเป็น ความเชื่อ แต่ความเชื่อจะเป็นผลบวกที่ดีได้ ก็ต้องมีปัญญาประกอบว่าเชื่อเรื่องอะไร เชื่อแล้ว ทำให้ ชีวิตดีขึ้น หรือว่าจิตมีความ ดีมากขึ้น หรือว่าเชื่อแล้วเชื่อแบบงมงาย ก็ต้องมีปัญญาประกอบ ความเชื่อ อย่างแรกก็คือ โลกิยศรัทธา ก็คือเป็นความเชื่อของ ปุถุชน ผู้ยังมีกิเลสอยู่ ก็เป็นความเชื่อที่ ไม่แน่ไม่นอน เป็นไปตามสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามด้วย อำนาจของกิเลสที่จะผุดเกิดขึ้น ในจิต ของคนคนนั้น โลกิยศรัทธานี่เป็น ความเชื่อของ ชาวโลก ที่ยังเป็น ปุถุชนอยู่ ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล บุคคลประเภทนี้จะเป็นศรัทธาที่ ไม่แน่ไม่นอน ก็คือ จะเป็นไปตาม เหตุจูงใจ ทำให้เป็นไป เอาเป็นศรัทธาที่ เรียกว่า อจลศรัทธา ก็คือ ยัง หวั่นไหวในเรื่องของ ความศรัทธาที่ยังไม่นิ่ง ยังไม่แน่นอน ส่วนความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ โลกุตระศรัทธา เป็น ศรัทธาของ ผู้ที่ บรรลุธรรมที่เรียกว่า เป็น พระอริยบุคคล คือผู้ที่ เห็นอริยสัจสี่หรือว่า เห็นมรรคผลนิพพานแล้วนั่นเอง เอาเป็นศรัทธาที่ มั่นคงกับ ผู้ที่ หมดกิเลสแล้วเนี่ยเป็นศรัทธาที่มั่นคง เป็นศรัทธาที่ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ เป็นศรัทธาที่ดีงามถูกต้อง ตามหลักทำนองของธรรม ศรัทธาประเภทนี้จะไม่ หวั่นไหวไปตามกระแสอารมณ์ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็เนื่องด้วยว่า เป็นผู้หมดกิเลสหรือถึงมรรคผลแล้วนิพพานนั่นเอง ที่เรียกว่าโลกุตระศรัทธา อาตมาภาพนำศรัทธาสองอย่างมา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร